เอาความสำเร็จ เอาดึงอ้วน อ้วนดึง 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 เอาอ้วนดึง เอ้ย ได้แล้ว ไม้ไผ่หนึ่งละ โอ้ย เย่ ยาวมากเลยครับ เฮ้ย มาขอไม้ไผ่เขาสี่ลำ แค่ลำเดียวก็ยาวเป็นวา ลำเดียวก็พอแล้วค่ะ แล้วก็ได้เศษ ประมาณว่าลำโคนที่เขาตัดไว้ให้มันแห้งๆเก่าๆ ก็แค่นั้นนะคะ เอาไปทำเสาเล้าไก่นะคะ นี่ค่ะ ลำเดียวคุ้มเลยค่ะ ไม้ไผ่เขายาวมาก นี่ค่ะ เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านไม้ไผ่ นี่ค่ะ น้าแก้วนะคะ แม่น้องเอิญ เพื่อนน้องกันค่ะ มาขอเขา อันนี้บ้านข้างบ้าน นั่นค่ะ บ้านเบียร์ที่จะไปทำเล้าไก่นะคะ อยู่รั้วติดกันค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหมูอ้วน ขอบคุณหมูอ้วน แล้วก็ขอบคุณน้าแก้ว เจ้าของไม้ไผ่ค่ะ